พราะการเรียนรู้ทักษะที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตในทุกมิติของชีวิต u n i l e v e r l i f e Learning Studio จึงได้เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในชีวิตไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นความสุขในการใช้ชีวิตสุขภาพที่แข็งแรงหรือความสำเร็จในธุรกิจเราพร้อมที่จะสนับสนุนที่คุณประสบความสำเร็จโดยรถแมปการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทั้งทักษะในการทำธุรกิจด้วยผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามทักษะความเป็นผู้นำ leadership skills และทักษะในการใช้ชีวิต l i f e s k i l l s ซึ่งครอบคลุมทั้งเรื่องของการเงินความสัมพันธ์และเรื่องของสุขภาพ Unilever Life Learning Studio ยังมีระบบออนไลน์เทรนนิ่งที่ให้คุณเข้าถึงการเรียนรู้ได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลาสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจสุขภาพและความงามเราได้รวบรวมทักษะที่จำเป็นไว้ใน l i f e Chapter 1 ซึ่งเป็นโปรแกรมการเรียนรู้ออนไลน์ตลอด90วันรวบร,วม,รวมทักษะทั้งเรื่องของธุรกิจผลิตภัณฑ์และการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ช่วยให้คุณเริ่มต้นสร้างธุรกิจได้ง่ายๆสร้างรายได้สร้างองค์กรธุรกิจได้จริงนอกจากนี้เรายังมีโปรแกรมการเรียนรู้และโคชชิ่งจากทีมงานที่ประสบความสําเร็จในด้านต่างๆพร้อมสนับสนุนการเติบโตในทุกมิติของคุณและสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้บริโภคที่ใส่ใจทั้งเรื่องของสุขภาพและความงาม เรามีโปรแกรม Solution Advisors ซึ่งมีหลักสูตรที่จะช่วยให้คุณสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ความงาม B1 Beauty Solutions และหลักสูตรที่ช่วยคุณแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร H1 Health Solutions รวมไปถึงหลักสูตรในการใช้เครื่องมือ Smart Pulse เพื่อช่วยประเมินภาวะสุขภาพของผู้บริโภคทำให้คุณแนะนำการดูแลสุขภาพได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นที่สำคัญนะครับโลกธุรกิจทุกวันนี้ได้ก้าวเข้าสู่ยุคข,ข,ของการตลาดออนไลน์ ความรู้ด้านดิจิทัลจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราอยากให้พาร์ทเนอร์ธุรกิจของ Unilever Life ประสบความสำเร็จได้เร็วได้จริงด้วยต้นทุนการเรียนรู้ราคาพิเศษสำหรับพาร์ทเนอร์ธุรกิจของเราเท่านั้น Unilever Life l e ARNING STUDIO จึงได้จับมือร่วมกับ Steps Academy สถาบันฝึกอบรมและที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์ชั้นนำร่วมออกแบบโปรแกรมหลักสูตร Life ดิจิทัลที่จะช่วยให้คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ขยายธุรกิจ ด้วยโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆและทำให้คุณสามารถสร้างองค์กรธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้แบบทวีคูณคุณพร้อมหรือ,อยังที่จะเปิดโลกแห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงสู่คุณที่เก่งขึ้นกว่าเดิมกับสตูดิโอเพื่อการเรียนรู้ Unilever Life Learning Studio